ก็ประมาณนี้ค่ะ จริงๆมันมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเป็นอิสระ ก็เลยเราก็มีประสบการณ์แล้ว ก็เลยวางแผนได้ถือว่าลงตัวพอสมควรค่ะ ตอนนี้ยังไม่มี plan ค่ะ แต่ว่าปีหน้าก็ก็รับละครไปแล้วสองเรื่องก็คิดว่า เราสบายๆแบบนี้ดีกว่าค่ะ คือไม่ได้เรียกว่าปิดแต่โมอะคือใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่ากับใคร ค่ะ
อ่ะเรื่องต่อไป
จ้า
คุณโม มนชนก
เออ
นางเอกคนสวยของเราคนนี้ถ้าใครจำได้นี่เธอแจ้งเกิดสมัยเอ็กแซกเล่นละครช่องวันอะไรมาเยอะแยะแต่พอตอนหลังอ่ะนางก็ไปเซ็นสัญญาช่องสาม
อืม อืม
นางก็ รับงานอยู่ช่องสามล่าสุดที่จบไปเป็นอีหวานหวานไงหวานที่เป็นโรคจิตหน่อยๆน้องโม
อืม
มนชนกดังมากแต่ตอนนี้นางเป็นอิสระแล้วแล้วนางก็บอกว่าเดี๋ยวขอพักเป็นอิสระแป๊บนึง
อืม อืม
พอเป็นอิสระปุ๊บเลยรู้ไหมงานนางแน่นมาก
อ๋อ
เขาบอกยาวไปถึงปีหน้าแล้วนะ
เหรอ
เออ
เออ
รู้ไหมนางเอกบางคนงานเขายาวแบบอ่ะอย่างใบเฟิร์นเนี่ยเขาบอกจนถึงหกแปดแล้วนะ
อืม นั่นไง
หกนี่หกห้าอยู่เลยหกเจ็ดหก
อืม
คือจะเอาน้องเล่นละครนี่ต้องรอไปอีกสองถึงสามปีอะไรแบบเนี้ย
สมมติเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ใช่อ่ะไปฟังน้องโมกันดีกว่า
จ้า
ค่ะก็ตั้งแต่ออกมาเป็นอิสระนะคะ ก็เรื่องนี้เรื่องที่สองแต่ว่าเป็นของ Change เหมือนกัน ตอนนี้ก็มี Club Friday จะ on อาทิตย์หน้าแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ fitting วงศาคณาญาติก็ประมาณนี้ค่ะ จริงๆมันมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเป็นอิสระ ก็เลยเราก็ มีประสบการณ์แล้ว ก็เลยวางแผนได้ถือว่าลงตัวพอสมควรค่ะ ตอนนี้ยังไม่มี plan ค่ะ แต่ว่าปีหน้าก็ก็รับละครไปแล้วสองเรื่องก็คิดว่า เราสบายๆแบบนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าบทที่ไม่เคยเล่นเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กคือเป็นผี ไม่เคยเล่นเป็นผีเลย ก็ก็เป็นบทที่ท้าทายน่าสนใจ ถ้าถ้ามีบทผีมาอย่างเงี้ยโมก็อาจจะรับค่ะ โมว่าจริงๆคนดูเดี๋ยวนี้คือเหมือนเขาเปิดเปิดกว้างแล้วอะค่ะ ว่าไม่ได้คิดว่าแบบ เอ้ย ดีคือดี ร้ายคือร้ายเขาเขาดูแบบ keyword ของเรื่องเป็นหลักว่าแบบเฮ้ยตัวละครนี้ต้องการจะสื่ออะไร คือตัวละครทุกตัวสำหรับโมคือสำคัญเท่าๆกันค่ะ ความรักก็ ฮะ ก็มีบ้าง ก็มีคุยบ้างค่ะ คือจริงๆโมอ่ะเป็นคนไม่ค่อยพูด หรือว่าไม่ค่อยลงหรืออะไรคนก็อาจจะไม่รู้ว่าว่าแบบความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมาพูดตอนที่มันมีคนถาม ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นคนแบบประกาศอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ คือไม่ได้เรียกว่าปิดแต่โมอ่ะคือใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่ากับใคร ค่ะ ก็ถ้าเห็นคือเห็นเองแค่นั้น ปล่อยไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ เพราะว่าคาดหวังมันก็ มันก็เป็นเรื่องที่ตอบยากอะสำหรับในอนาคตอะก็เลยอยู่มีความสุขณปัจจุบันดีกว่า ไม่ได้คิดเลยอะปกติก็คือไม่ได้มี plan ถ้าถ้าอยากลงก็คือลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเห็นไหมมีทั้งงานมีทั้งความรัก
นะ อืมแต่
เนาะเฮงปังดังจริงๆน้อง
ก็ไปเรื่อยๆ แล้วคุณล่ะ
ฮะ
คุณล่ะ
มีทั้งงานแล้วก็มีทั้งงาน
เหมือนกันมีทั้งงานและมีทั้งเงิน
นะ เลิศแล้วพี่เป็นคนง่ายๆด้วย
เราต้องพูด คนง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายเงินเข้าบัญชีมาง่ายแต่ออกไปยากเออ
เออ เออเลิศดีแสดงว่าเรามีสติคือ
เออ เรามีสติ
<laughs> เราถึงมีสตังค์
ใช่
พี่ชายนี้รวยมากนะพูดเลยนะอ่า
ใช่ครับก็รวยอ่ะก็เข้าบัญชีวันละสักเจ็ดแปดหมื่นก็ถือว่าสบายใจแล้ว
แล้วทำไมตาลอกแรกตาลอกแรก
ก็คือแบบว่า
ตัวเลขดูไม่จริง <laughs>
รู้ไปเป็นหมอดูได้แล้วเออ
คอเดียวกัน คอเดียวกัน
โอเคอะ
อ่ะ